ไปดูการเตรียมความพร้อมการจัดงานใหญ่ที่จังหวัดกระบี่นะครับ โดยจังหวัดกระบี่ครับเตรียมขบวนช้างทรงเครื่องสิบเชือก อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศอินเดียครับมาประดิษฐานชั่วคราวณวัดมหาธาตุวชิรมงคลครั้งแรกของประเทศไทยในรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีครับ นายสมชายหาญภักดีปฏิมาผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ครับเป็นประธานประชุมคณะกรรมการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากประเทศอินเดียมาประดิษฐานชั่วคราวนะครับณวัดมหาธาตุวชิรมงคลหรือวัดบางโทงอำเภออ่าวลึกเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาและถือเป็นครั้งแรกในรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่มีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุองค์สำคัญจากประเทศอินเดียมายังประเทศไทยครับ
สำหรับพิธีดังกล่าวเป็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลประเทศอินเดียกับรัฐบาลไทยที่อัญเชิญพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศได้ร่วมสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้ยังเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศผ่านมิติทางศาสนาอีกด้วย โดยกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป และคาดว่าจะมีพุทธศาสนิกชนเดินทางเข้าสักการะจากทั่วภาคใต้ประมาณวันละ หนึ่งแสน คนค่ะ
ก็เป็นรอบใน หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะครับที่จะมีการอัญเชิญเข้ามาแล้ววัดมหาธาตุวชิรมงคลเองก็เป็นวัดของในหลวงรัชกาลที่สิบซึ่งเป็นวัดใหญ่นะครับที่มีพี่น้องประชาชนไปร่วมเดินทางเข้าไปเยี่ยมชมจำนวนมากเลยทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะก็หาโอกาสไปสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ